สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีมังกรหรือราศีมกร Capricorn ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคม ถึง 20 มกราคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ไพ่ที่ได้ เด็กถือไม้เท้า 4 ดาบ The Hermit The Tower 2 ไม้เท้า 5 ถ้วย The Devil เด็กถือดาบ Judgment 5 ไม้เท้า ช่วงนี้ค่อนข้างจะขยันเล็กน้อยไม่ขยันมากมายอะไร อาจจะมีเบื่อหน่ายบ้าง ท้อแท้บ้าง หรืออาจจะอยากพักผ่อนบ้าง ไม่อยากจะขยับเนื้อขยับตัวทำอะไร อาจจะทำแล้วเกิดข้อผิดพลาด หรือเกิดความซุ่มซ่าม หรือความประมาทเกิดขึ้น อาจจะทำให้เสียมากกว่าดี หรืออาจจะ เกิดความเสียหายมากกว่าที่จะเป็นผลประโยชน์ อีกอย่างอาจจะเป็นช่วงที่จะต้องพยายามใช้ความคิดให้มาก วางแผน ตั้งเป้าหมายเพื่อที่จะได้มีจุดหมายจุดประสงค์ หรือมีแนวทางในชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น การเรียนการศึกษา ก็ค่อนข้างที่จะเรื่อยๆ อาจจะคะแนนไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่ เป็นเพราะว่าสติปัญญาอาจจะอยู่ในระดับกลางๆ หรือ สาขาวิชาคณะที่เรียนอยู่อาจจะแบบว่า ทำความเข้าใจหรือเรียนรู้ได้อยู่ในระดับแค่กลางๆ อาจจะเกาะกลุ่มเพื่อนๆ ไม่ได้คะแนนต่ำไปแล้วก็ไม่สูงไป แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างพยายามจะไม่ขยันมาก อาจจะต้องมีการพักผ่อนบ้าง บางทีขยันมากไปไม่ได้พักผ่อน อาจจะไปสอบหรือส่งงานอาจจะมีผิดพลาดเกิดขึ้นบ้าง อาจจะไม่ได้เยอะไม่ได้มากไม่ได้มายแต่มันก็เป็นคะแนน แล้วก็อาจจะต้องพยายามตั้งสติให้ได้มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในสาขาวิชาที่ชอบ หรืออาจจะ เรียนรู้หรือไม่ให้เกิดความประมาท สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะเรียนหรือศึกษาอยู่ณปัจจุบันและจะเลือกเรียนหรือศึกษาในอนาคต ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ ศิลปศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ นิเทศศาสตร์ วารสารศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ เทคโนโลยี เทคโนโลยีสารสนเทศ สารสนเทศ ระบบสารสนเทศ ไอที หรืออาจจะเป็น วิทยาศาสตร์ การงานอาชีพ งานก็ค่อนข้างที่จะเรื่อยๆ อาจจะเป็นงานที่ค่อนข้างมีความเสี่ยง บางทีก็เหนื่อยก็ท้อ ต่อให้ขยันเล็กๆน้อยๆหรือไม่ขยันก็ตาม ก็งานก็ค่อนข้างที่จะต้องเจอความเสี่ยงอยู่ดี อาจจะมีข้อดีน้อยกว่าข้อเสีย แต่ก็เป็นอะไรที่อาจจะทุ่มเทหรือทำด้วยใจรัก บางทีอาจจะต้องมีการตัดสินใจด้วยตัวเอง ว่าจะต้องมีการพัฒนาวางแผนหรือวางเป้าหมาย หรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างในหน้าที่ตำแหน่ง การงานอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะทำอยู่ณปัจจุบันและจะเลือกทำในอนาคต นักผจญเพลิง นักดับเพลิง ตำรวจ ทหาร หรือคนที่อยู่ในเครื่องแบบต่างๆ ที่ค่อนข้างจะมีความเสี่ยง อาจจะเป็นนักดับเพลิงที่อยู่ในเมืองหรืออยู่ใน สถานที่ธรรมชาติก็ได้ หรืออาจจะเป็นนักกู้ชีพ นักกู้ภัย เจ้าหน้าที่พนักงานที่ทำงานในสถานสงเคราะห์หรือมูลนิธิ หรืออาจจะเป็น ช่าง สถาปนิก หรือวิศวกรที่ทำเกี่ยวกับทางด้านพวกอาร์ตพวกศิลป์ หรืออาจจะเป็นนักฟ้อนนักรำ พริตตี้ MC VJ DJ ที่อยู่ในระดับท้องถิ่น หรืออาจจะเป็นนักเก็บข้อมูล นักดูแลฐานข้อมูล หรือนักพัฒนาซอฟต์แวร์ หรืออาจจะเป็นนักวางแผน นักวิชาการ หรืออาจจะเป็นงานที่ค่อนข้างจะมีการแข่งขันสูง อย่างเช่นนักการตลาด นักการขาย นักเปรียบเทียบข้อมูล วิจัยตลาด การเงิน เงินรายได้รายรับ ส่วนใหญ่ก็จะได้รับประจำ เป็นแบบประจำ เป็นงานประจำ รายได้ประจำ ก็ค่อนข้างจะ อาจจะเพียงพอการใช้จ่ายบ้าง หรืออาจจะไม่เพียงพอบ้าง แล้วแต่บางเดือน ส่วนใหญ่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการซื้อของ อาจจะมีของที่ ไม่ได้จำเป็น มักจะชอบซื้อประจำ หรืออาจจะ เป็นของที่มีความจำเป็นแล้วค่อนข้างจะราคาสูงมากยิ่งขึ้น หรืออาจจะแบบคุณภาพด้อยลงมาราคาสูง หรืออาจจะ ของที่มีความจำเป็นพังเสียหายบ่อย เลยอาจจะต้องซื้อมาบ่อย หรืออาจจะเป็นไปได้ว่า ไม่มีเงินเก็บ แล้วก็จะต้อง ใช้เงินเป็นรายเดือนตลอดเวลาในเรื่อง ค่าใช้จ่ายที่มัน จำเป็นจะต้องจ่ายออกไปที่มันสูงมากยิ่งขึ้น จะต้องวางแผนการใช้จ่ายวางแผนการเก็บเงินเอาไว้บ้าง ในส่วนของโชคลาภ ไม่มีโชคจากการเสี่ยง ไม่มีโชคจากการลงทุน ไม่ควรจะเสี่ยงโชค ไม่ควรจะลงทุน ไม่ควรจะปล่อยกู้ แล้วก็ไม่ควรจะกู้ยืมเงินใคร สุขภาพไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นคนเหนื่อยง่าย หอบง่าย อ่อนเพลียง่าย หรืออาจจะมี อาการความดันต่ำ อาจจะเกิดจากความกดดัน พักผ่อนไม่เพียงพอ หรืออาจจะเป็นเพราะเครียดง่าย หรืออาจจะเป็นคนที่ท้อถอยท้อแท้อะไรง่ายๆก็ได้ ก็เลยอาจจะส่งผลให้กับร่างกาย เพราะว่าจิตใจอ่อนแอ ร่างกายก็จะอ่อนแอตาม ควรจะต้องมีการพักผ่อนให้เพียงพอปล่อยวางบ้าง แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของความซุ่มซ่าม อาจจะทำให้ตัวเองเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆได้ อาจจะมีเลือดตกยางออกบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่มันก็บ่อยเกินไปไม่ดี จะต้องพยายามควบคุมสติ แล้วก็พยายามที่จะคิดก่อนจะทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเดินหรือว่าจะนั่ง ต้องดูให้เรียบร้อย เพราะไม่งั้นอาจจะพลาดพลั้งล้มหรือกระแทกได้ ในส่วนของอุบัติเหตุอื่น ถ้าเป็นอุบัติเหตุรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ ไม่มีแต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก คนโสด อาจจะยังไม่พบเจอใคร ยังคงสนใจแต่กับเรื่องของตัวเอง บางทีก็อาจจะมีเรื่องที่อยากทำ แต่ยังทำไม่ประสบผลสำเร็จ หรือว่ายังไม่ก้าวกระโดด หรือยังไม่ก้าวหน้าไปไหนเลย ก็อาจจะ ยังคงดูแลในเรื่องของ หน้าที่ของการเรียนหรือการงาน หรือในเรื่องปัญหาต่างๆ ที่จะคอยตามแก้ไขหรือปรับให้มันเข้าที่เข้าทาง ตอนนี้ก็ยุ่งอยู่กับตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะ ก็โสดๆไปก่อน ในส่วนของคนที่ไม่โสด ก็อาจจะมีปัญหาจุกจิกหยุมหยิม เรื่องไร้สาระ บางทีก็แบบขี้บ่นจู้จี้ อาจจะแบบสร้างความรำคาญบ้าง ควรจะต้องลดในเรื่องของการขี้บ่นคิดเล็กคิดน้อยลง แล้วก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการออกไปพบปะสังสรรค์ ข้างนอกอาจจะแบบว่าทำให้เกิดปัญหาภายในครอบครัวหรือทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันได้ เพราะฉะนั้นก็จะต้องไว้เนื้อเชื่อใจกัน แล้วก็ค่อยๆปรับกันไป ค่อยๆคุยกันไป แล้วก็ช่วงนี้ก็ยังเข้าใจรักกันอยู่